คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่นนะครับตามมาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ แล้วก็มาตรา หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งจะแตกต่างกับมาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง นะครับที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับแยกให้ดีนะครับ หนึ่งสามหนึ่งสอง เนี่ยเป็นกรณีที่ลุกล้ำเข้าไปบางส่วนแต่กรณีมาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หรือ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะเป็นกรณีที่สร้างเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นทั้งหลังเลยนะครับทีนี้เรามาดูหลักกฎหมายด้วยกันนะครับ หลักกฎหมายมาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะจะเป็นกรณีที่สร้างโดยสุจริตแต่มาตรา หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง จะเป็นกรณีที่สร้างโดยไม่สุจริตเรื่องสุจริตไม่สุจริตนะครับกลับไปดูคลิปก่อนนะครับว่าหมายถึงอะไรผมอธิบายแล้วนะครับมาตรา หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เนี่ยการสร้างโดยสุจริตคือเจ้าของที่ดินเนี่ยเป็นเจ้าของโรงเรือนนั้นแต่เจ้าของที่ดินจะต้องใช้ราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้นจากการสร้างโรงเรือนให้กับผู้สร้างครับโดยเจ้าของที่ดินสามารถเลือกให้ผู้สร้างรื้อถอนและคืนสภาพที่ดินเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าตัวเองต้องไม่ประมาทเลินเล่อด้วยนะหรือให้ผู้สร้างซื้อที่ดินถ้าเกิดว่าหากการรื้อถอนเป็นไปได้ยากนะครับตัวอย่างเช่นนายกนะครับสร้างบ้านโดยไม่รู้ว่าเป็นที่ดินของนายขอนะครับนายขอก็จะต้องจ่ายราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้นนะครับ เจ้าของที่ดินนะนะครับเช่นราคาที่ดินพร้อมบ้านให้แก่นายกหรือให้นายกรื้อถอนไปก็ได้และคืนสภาพเป็นที่ดินตามเดิมต่อไปมาตรา หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ครับเป็นกรณีที่สร้างโรงเรือนนะครับโดยไม่สุจริต ผู้สร้างเนี่ยจะต้องรื้อถอนโรงเรือนและคืนที่ดินในสภาพเดิมแก่เจ้าของที่ดินนะครับซึ่งเจ้าของที่ดินเนี่ยสามารถเลือกให้ส่งมอบโรงเรือนตามสภาพได้กรณีที่ไม่ต้องการให้รื้อถอนกฎหมายเขาก็เขียนขยายความต่อไปว่าหากเจ้าของที่ดินเลือกให้ส่งมอบตามสภาพนะครับเจ้าของที่ดินก็จะต้องใช้ราคาโรงเรือนหรือราคาที่ดินที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกนั่นเองทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับนายกสร้างบ้านโดยรู้ว่าเป็นที่ดินของนายขอรู้นะครับก็คือไม่สุจริตนั่นเองนายขอสามารถเลือกให้นายก รื้อบ้านและคืนที่ดินหรือรับบ้านตามสภาพและจ่ายค่าตอบแทนก็ได้ตามแต่จะเลือกคลิปนี้ก็จะมีการอธิบายทั้งสองมาตรานะครับแต่แตกต่างตรงที่สุจริตกับไม่สุจริตนะครับถ้าใครฟังไม่ทันนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ